สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้อาจารย์จะมาแนะนำวิธีหารายได้ออนไลน์นะคะ โดยไม่ต้องมานั่งเล่นเกมที่หลอกลวงแล้วถอนเงินไม่ได้จริงๆค่ะ ให้เข้ามาที่เว็บนี้นะคะ เมพมาร์เก็ต ดอท คอม ค่ะ แล้วก็นะคะเข้ามาสมัครสมาชิกนะคะ ตรงนี้มุมซ้ายบนนะคะ เมื่อสมัครได้แล้วนะคะ เขาจะให้เราเข้าไปจัดการ e-book ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ แล้วทีนี้นะคะ เขาจะให้เราใส่ e-book เข้าไป เราก็กดตรง add new book ค่ะ add new book นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็กรอกข้อมูลนะคะ ไอ เอส บี เอ็น ชื่อหนังสือชื่อคนแต่งนะคะ ประเภทของหนังสือเข้าไปค่ะ ใส่ราคาใส่คำโปรยหนังสือ ใส่เนื้อหานะคะ เนื้อหาที่ใส่เนี่ยนะคะ เป็นไฟล์หลายอย่างนะคะ เขาจะกำหนดให้เป็น พี ดี เอฟ อี พับ Microsoft Word หรือ ยู อาร์ แอล นะคะ ส่วนปกเนี่ยก็ใส่เป็น เอ่อ JPEG นะคะ หรือว่า GIF หรือ พี เอ็น จี เข้าไปได้ค่ะ หลังจากนั้นกด Submit นะคะ ตกลงก็คือจะสามารถโพสต์ e-book ได้ค่ะ เมื่อเราขาย e-book ไปสักระยะหนึ่งแล้ว เราจะดูว่ายอดขายเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะอัปเดตให้รายวันค่ะ ให้เข้าไปตรง Book Analytics นะคะ มันจะขึ้นเป็นยอดขายค่ะ เพจนะคะ เพจเขาดาวน์โหลดนี่คือยอดขายนะคะ ส่วนเพจเขาวิวคือมีคนมาดูตัวอย่างหนังสือเรา อันนี้ sample download นะคะ อันนี้คือคนที่ดาวน์โหลดตัวอย่างไปดูค่ะ ส่วนอันนี้เพจเขาดาวน์โหลด เพจเขาดาวน์โหลดนะคะ เพจดาวน์โหลดเขานะคะ ก็คือจำนวน e-book ที่ขายได้ในแต่ละวัน อันนี้นะคะ คือยอดเงินของเราที่เป็นเขียวๆเนี่ยค่ะ แล้วเราจะดูว่าเล่มไหนขายได้บ้าง เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมียอดขายของเราค่ะ ว่ามี มีเล่มไหนมั่ง ของอาจารย์ที่ขายดีก็จะเป็นโหราศาสตร์ ไพ่ยิปซีฉบับมาตรฐานนะคะ คู่มืออ่านไพ่ยิปซี โหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวฉบับมาตรฐานค่ะ เนี่ยนะคะ คือจำนวนที่ขายได้ใน ในเดือนหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นยอดใน สามสิบ วันนะคะ ซึ่งยอดขาย e-book เนี่ยค่ะ เราสามารถนำมาใช้จ่ายเลี้ยงตัวเองได้นะคะ คือเราฝากหลายๆเว็บ อันนี้เป็นแค่เว็บหนึ่งเท่านั้นนะคะ อันนี้คือยอดเงินที่จะเข้าค่ะ จะเข้าทุกวันที่ห้าของแต่ละเดือนนะคะ ว่าเราจะได้เท่าไหร่บ้าง ส่วนเว็บเมมาร์เก็ตเนี่ยนะคะ อาจารย์จะได้เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทค่ะ ตอนนี้ยอดมันขึ้นว่ารอ Apple เพราะว่า แอป เอ่อ Apple นี่เป็นบริษัทใหญ่ที่รับ e-book ไปนะคะ ไปขายใน store ค่ะ ติดต่อกับเว็บเมฟอีกทีนะคะ อันนี้รอ Apple รอ Apple ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมีรายได้ออนไลน์ที่ดีที่เข้าทุกเดือนนะคะ ลองสมัคร เมฟมาร์เก็ต ดอท คอม ดูค่ะ เอ่อ น้องๆอาจจะได้เยอะกว่าอาจารย์อีกนะคะ เพราะว่านิยายอ่ะมันเป็นหนังสือที่ขายดีมากกว่าโหราศาสตร์เยอะเลยค่ะ คนเขียนนิยายนี่รวยนะคะ เป็นนักเขียนเงินล้านไปหลายคนแล้วอะค่ะ ลองดูค่ะ ลองสมัครอันนี้ดีกว่าไปเล่นเกม เพราะอาจารย์ลองเล่นเกมมาหลายเกมแล้วไม่เห็นว่ามันจะได้เงินเลยค่ะ แบบบางทีมันบอกให้เรารอคิว พอรอไปนานๆแล้วคิวมันไม่ค่อยลดลงเท่าไหร่ มีคนมาบอกอาจารย์ว่ารอเป็นเดือนนะคะ คิวมันยังไม่เหลือศูนย์เลยค่ะ นะคะ ขายอีบุ๊กดีกว่าค่ะ